ก็เราก็จะรวบรวมรายชื่อดูก่อนว่าของเก่าล้มหายตายจากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะหรือเขาเลิกลาหรือเขาไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูของใหม่ว่ามีไหมก็คือจะแบ่งเป็นสีแดงสีเหลือง
ก็คือจัดระบบใหม่
ครับจากระบบใหม่แล้วก็
ทำข้อมูลใหม่สำหรับผู้มีอิทธิพล
ครับผมแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับคนที่เขาเลิกไปแล้วเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรนะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมแล้วก็แต่ในส่วนตอนแรกเนี่ยเราก็จะกวาดบ้านตัวเองก่อนนะครับกระแสกำนันนกดังก็ต้องดูแล กำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศก่อนนักการเมืองท้องถิ่นนะครับดูแลนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่าไป step แล้วมันผู้มีอิทธิพลด้านไม่ดีเนี่ยมันมีหลายอย่างบางคนไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่มีอิทธิพลบางคนมีอิทธิพลมากถึงกับตั้งนักการเมืองได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องว่ากันไปตาม step ค่อยๆไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆครับ
ค่ะพี่ชาดาที่บอกว่ากวาดบ้านตัวเองก่อนตอนนี้เราทำของไทยนี่ไปได้ถึงไหน
แต่เราตรวจสอบยังไงคะ
อ๋อของไทยจบแล้วครับผมมีสีแดงสีเหลืองเรียบร้อยแล้วครับ
เยอะไหมคะสีแดงเยอะไหมคะสีแดง
นะ สีแดงมีน้อยมากครับ
และ
อย่างพื้นที่นครปฐมนี่ที่เข้าไปถึงจะเป็นจุดต่อไป
ดูทั้งประเทศพร้อมกันหมดครับนะฮะดู
แต่ว่าบัญชีนี้เราเปิดไหมคะหรือว่าจะเตือนไหมคะ
ไม่โอ้ย คืออย่างนี้ยังเปิดไม่ได้เพราะมันเดี๋ยวนี้กฎหมายไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับมีกฎหมายเรื่องสื่อสารมวลชนเรื่องการที่จะหลุดไปเนี่ยเขาฟ้องได้นะครับคือการทำงานเดี๋ยวนี้กฎหมายมันเปิดกว้างมากนะครับคงไม่ใช่เหมือนในอดีตนะครับจะไปเปิดเผยชื่อเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่ได้
เราจะให้ความเป็นธรรมกับเขายังไงคะหมายถึงว่าถ้าเขามีชื่ออยู่เนี่ยเราจะเรียกมาแจงหรืออะไรยังไงไหมคะ
พี่ชา
อ๋อไม่ต้องห่วงครับผมมีอยู่แล้วครับความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ปิดผมไม่ได้
พี่ชาดาครับ
พี่ชาดาค่ะ
ที่บอกว่า
บัญชีสีเหลืองนี่คือตั้งกรอบไว้เท่าไหร่คะบัญชีสีเหลืองสีแดงนี่จะทำเส้นหายได้เท่าไหร่
ดังเลยดังเลย
อ๋อคงไม่ตอนนี้ของอุทัยธานีจบแล้วครับหลายจังหวัดเขาก็จบแล้วครับผมแล้วเดี๋ยวมีคือมันไม่ได้อยู่ที่เราคนเดียวมีกระทรวงต่างๆเขาก็ดำเนินการ
แมวเขาจบก่อน พี่ชาดาครับที่บอกว่ามีแบ่งโซนเป็นสีเขียวสีแดงสีเหลืองอะไรเงี้ยเท่ากับว่าตอนนี้เราได้รวบรวมข้อมูล
ครับ
แล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ฮะ
ตอนนี้ก็ไป 20-30% แล้วครับ
เรามีกรอบเวลาไหมว่าจะเสร็จทั้งหมดเมื่อไหร่
อ๋อเร็วที่สุดครับผมนะอย่าไปบีบเขาแต่ในส่วนผมก็จะดำเนินการเร่งรัดด้วย
กังวลเรื่องของการเข้ามาแทรกแซงของผู้มีอิทธิพลไหมคะเพราะว่าสมมติอาจจะแบบให้เอาชื่อตัวเองออกหรือว่าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจัด
ใครจะมาใหญ่กว่าผม <laughs> นะครับผม
ครับ
ตัวใหญ่